ฉันมี 5 แนวคิดในการวางใจกับชีวิตของเรานะคะ แนวคิดที่ 1 ค่ะ เราเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่าง เราเป็นคนกำหนดความรู้สึกต่อสถานการณ์ตรงหน้า เลือกเก็บแต่ความรู้สึกที่ดีและเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองเท่านั้นนะคะ แนวคิดที่ 2 ค่ะ ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร ต้องรู้จักยืดหยุ่นกับสถานการณ์ เมื่อเรายึดติดกับอะไรจนมากเกินไปความทุกข์ความผิดหวังจะเกิดขึ้น ควรมีสติเพื่อรักษาความสงบสุขภายในใจตัวเองด้วยค่ะ แนวคิดที่ 3 ค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ให้เราอยู่กับปัจจุบันค่ะ และอย่าไปหวั่นไหวหงุดหงิดโมโหกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ แนวคิดที่ 4 ค่ะ จดจำแต่สิ่งที่เราเคยทำสำเร็จมาแล้ว ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม เพราะมันสามารถมาเพิ่มคุณค่าในเวลาที่เราเครียดวิตกกังวลสิ้นหวัง เพื่อช่วยเพิ่มพลัง ให้รับมือกับสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แนวคิดที่ 5 ค่ะ เพื่อพื้นที่ให้กับความผิดหวังที่อาจเกิดขึ้นได้ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เรา